ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานได้ถือกำเนิดใหม่ในโลกใบนี้ เพื่อออกตามหาภรรยาของเขาเสี่ยวอู่ โดยได้เกิดใหม่ในครอบครัวที่ยากจนแร้นแค้น ในขณะนี้เขามีอายุครบ1 เดือนแล้ว ได้มีมนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านของเขา และหมายจะแย่งชิงตัวเขาไป ถังซานจะถูกมนุษย์หมาป่าจับตัวไปเพื่อเป็นอาหารหรือไม่ เชิญติดตามต่อในตอนที่2ได้เลยค่ะ ตอนที่2เร็วๆหน่อย มนุษย์หมาป่าร้องด้วยเสียงต่ำๆอย่างหงุดหงิด ร่างกายของแม่ถังซานสั่นเทา น้ำตาไหลอาบหน้า มนุษย์หมาป่าไม่ได้สนใจเธออีกต่อไป มันก้าวเดินไปข้างหน้า มือใหญ่ที่มีเล็บยาวแหลมคมเหมือนใบมีด ยื่นมือออกมาเพื่อจะคว้าตัวถังซานที่อยู่ในผ้าห่อตัว แม่ของถังซานพยายามเบี่ยงหลบ ลูกของข้า ลูกของข้า ผู้หญิงคนนั้นร้องตะโกนเสียงดัง แต่ในเวลานี้ เธอไม่ได้พยายามต่อสู้เพื่อลูกของเธอแล้ว เธอเพียงแต่คลุมถังซานด้วยผ้าฝ้ายขาดๆที่มีอยู่เพียงผืนเดียวในห้อง ในชั่วขณะนั้น ถังซานรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดอย่างรุนแรง นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเจ็บปวดหลังจากมาที่โลกใบนี้ แม่ของถังซานก็มองหน้าลูกชายในอ้อมอก พบว่าใบหน้าเล็กๆของเขาหันมาหาเธอ จู่ๆเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ ก็หยุดสะอื้น ดวงตาที่ดูไร้ชีวิตชีวากลับเปล่งประกายขึ้นมาอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้น แม่ของถังซานก็ตกตะลึง ทำให้การเคลื่อนไหวของเธอหยุดลงไปชั่วขณะ ไปซะ มนุษย์หมาป่าที่หมดความอดทน ผลักแม่ถังซานอย่างแรง ทำให้เธอล้มลงไปในกองหญ้าที่อยู่ด้านหลัง มือใหญ่นั้นก็ยื่นออกไป คว้าร่างเล็กๆของถังซาน แล้วเดินออกจากประตูไป อากาศข้างนอกหนาวมาก ลมหนาวเย็นจนทำให้กระดูกสั่น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความปรารถนาดี หรือกลัวว่าถังซานจะตาย มนุษย์หมาป่าตัวนั้นได้ใช้ผ้าห่มฝ้ายขาดๆผืนนั้น คลุมร่างเล็กๆของเขาเอาไว้ให้แน่นหนาขึ้น ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นความมืด นอกจากการหายใจที่ลำบากแล้ว เขายังมีชีวิตอยู่ ถังซานพยายามทำใจให้สงบ ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ เขากำลังอธิษฐาน อย่าตายนะท่านแม่ อย่าตาย ขอเพียงแค่ข้าสามารถมีชีวิตรอด ข้าสาบาน ข้าจะกลับมาหาท่าน และจะทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้ท่านได้โปรด รอข้าก่อน เมื่อสงบสติลงได้ ถังซานก็คิดได้ว่ามนุษย์หมาป่าคงไม่ได้พาตัวเขาไปเพื่อเป็นอาหาร เหตุผลที่เขาคิดแบบนี้ค่อนข้างง่าย 1. คือเนื้อหนังบนตัวเขา แน่นอนว่าไม่มีค่าพอที่จะกินเมื่อเทียบกับท่านแม่ของเขา และอีกอย่างหนึ่งคือ มนุษย์หมาป่าคลุมตัวเขาด้วยผ้าห่ม เพื่อปกป้องเขาไม่ให้ตายจากความหนาว ถ้าเขาเป็นเพียงแค่อาหาร มันจะมาสนใจว่าเขาจะตายหรือไม่ทำไม อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเขาจะสงบใจลงเพียงใด แต่ทารกที่ไร้เรี่ยวแรงอย่างเขาจะไปทำอะไรได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือ ก้มหน้ายอมรับสถานการณ์ตรงหน้าอย่างสงบเท่านั้น ในขณะที่สลึมสลือ เขาได้ยินแต่เพียงเสียงลม โลกภายนอกก็เหมือนจะไม่มีเสียงอื่นๆอีก โลกที่เขาถือกำเนิดขึ้นมาใหม่นี้ เรียกว่าดินแดนอสูรและภูต หลังจากที่เรียนรู้ภาษาของโลกนี้ได้บ้าง ถังซานก็ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับโลกนี้ เช่นเดียวกับที่เขาคาดไว้ มนุษย์ในโลกนี้เป็นทาส ทาสที่ถูกเอาไปใช้งาน เป็นทาสที่ต่ำต้อยที่สุดในหมู่ทาส เพราะร่างกายของมนุษย์นั้นอ่อนแอและไม่มีประโยชน์ นี่ไม่ได้แยกออกจากความเป็นไปได้ที่ว่า มนุษย์นอกจากจะมีสถานะเป็นเพียงทาสที่ต่ำต้อยที่สุดแล้ว ยังเป็นเรื่องปกติที่จะถูกมองว่าเป็นอาหารอีกด้วย 1 เดือนที่ผ่านมา เขายังไม่เคยเห็นหน้าพ่อของเขา ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของท่านก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นัก ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน แม้ชีวิตจะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่เวลาของเขาก็เริ่มต้นจากศูนย์เช่นกัน ถังซานได้แต่ถอนหายใจด้วยความโศกเศร้า เขาได้แต่คิดถึงความยากลำบากของการมาเกิดใหม่ แต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะยากลำบากเช่นนี้ ในที่สุด มนุษย์หมาป่าก็ดูเหมือนจะหยุดเดิน ถังซานได้ยินเขาพูดอะไรบางอย่าง แต่ได้ยินไม่ชัด เพราะเขาถูกห่ออยู่ในผ้าห่ม และเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาของโลกนี้มากนัก จากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองถูกหยิบขึ้น เมื่อผ้าห่มถูกเปิดออก ถังซานก็หดตัวเข้าหากันโดยสัญชาตญาณ เขาคิดว่าจะต้องพบเจอกับลมหนาว แต่ไม่ใช่เลย มันกลับเป็นความรู้สึกที่อบอุ่น และมีกลิ่นที่ไม่น่าพอใจบางอย่างลอยตามมา แต่นับตั้งแต่ที่เขาเกิดมา นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงความอบอุ่นรอบๆตัว เขาลืมตาออกมาดูอย่างระมัดระวัง เป็นเด็กน้อยที่เหมือนลิงเลย เสียงที่ฟังไม่ชัดดังขึ้น จากนั้นถังซานก็เห็นใบหน้าใหญ่ๆที่เข้ามาใกล้เขา นี่มันหรือว่า หัวหมู ใช่ ใบหน้านั้นเป็นหัวหมูที่ใหญ่มากๆ อย่างน้อยก็ในสายตาของเขา หมูตัวนี้เข้ามาดูเขา จากนั้นก็อุ้มเขาแล้วเดินเข้าไปข้างใน เสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นรอบๆห้อง ถังซานรู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่เด็กเพียงคนเดียวที่อยู่ที่นี่ จากนั้นเขาก็ถูกวางลงบนกองฟางนุ่มๆ แต่เขาคิดว่ามันควรจะเรียกว่า รังมากกว่า ข้างๆเขาก็มีเสียงร้องของเด็กทารกดังขึ้นเช่นกัน จากนั้นก็มีเงาดำกดลงมา มีอะไรบางอย่างถูกบีบเข้ามาในปากของเขา เขาเปิดปากออก อะไรบางอย่างที่ใหญ่และนุ่มถูกสอดเข้ามาในปากของเขา มันมีรสหวานและมีกลิ่นคาวเล็กน้อย น้ำนมอุ่นๆที่ไหลลงคอในชั่วขณะนั้น ดวงตาของถังซานก็เบิกกว้างขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะตื้นตันใจ แต่เขาเกือบจะหายใจไม่ออก ถ้าน้ำนมของท่านแม่คือลำธารเล็กๆ แต่ตอนนี้ นี่มันก็เหมือนกับแม่น้ำยางซีเลย เพื่อช่วยเหลือตัวเอง เขาปิดปากที่ไม่มีฟันตามสัญชาตญาณ ทำให้น้ำนมไหลเข้ามาช้าลง จากนั้นก็กลืนลงไปด้วยความยากลำบาก การหายใจด้วยจมูกต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อช่วยให้ร่างเล็กๆ ปรับตัวได้อย่างช้าๆ จนกระทั่งเขาสามารถหายใจได้สะดวกขึ้น จากนั้นเขาก็ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว และพยายามดื่มนมอย่างเต็มที่ สารอาหาร สารอาหารที่หายากนี้ นี่คือรุ่งอรุณแห่งความหวังใช่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นนมคนหรือนมหมู ขอแค่มีอะไรให้กิน เขาก็พอใจแล้ว อย่างไรก็ตาม ความพอใจของเขาไม่ได้ดำเนินต่อไปนานนัก เงาร่างขนาดใหญ่ได้เดินจากไป แม้จะรู้สึกอิ่มอยู่บ้าง แต่ก็ไม่อาจหยุดความต้องการที่จะกินอีกได้ จริงๆแล้ว นี่คือครั้งแรกที่เขาได้กินอิ่มหลังจากมาที่โลกใบนี้ พอกินอิ่มแล้ว จิตใจของเขาก็รู้สึกดีขึ้น จากนั้นเขาก็เริ่มสังเกตสิ่งรอบๆตัว ที่นี่คือบ้านหลังหนึ่งที่มีพื้นปูด้วยฟาง ตัวเขาที่อ่อนแอนั้น ในตอนนี้สามารถทำได้แค่หันหัวไปดูเท่านั้น การพลิกตัวหรือการลุกขึ้น เขายังทำไม่ได้ ดังนั้นระยะการมองเห็นจึงถูกจำกัด ข้างๆเขามีเด็กอีก 3-4 คน ดูเหมือนจะอายุเท่าๆกับเขา รูปร่างก็คล้ายกัน ดูอ่อนแอ ทุกคนนอนอยู่บนฟางนุ่มๆ อุณหภูมิในห้องนี้อบอุ่น อย่างน้อยๆก็ไม่หนาว แม่หมูที่ให้อาหารเขา ดูเหมือนจะให้อาหารคนอื่นๆอีกหลายคนในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกนี้เหมือนกับการเลี้ยงสัตว์ในคอกอย่างนั้นแหละ ทาสที่ถูกนำมาเลี้ยงรวมกันอย่างนั้นหรอ ถังซานปลอบใจตัวเองอย่างเงียบๆ อย่างน้อย เขาก็ไม่ได้ถูกนำมาเป็นอาหาร นี่ถือเป็นเรื่องที่ดี หลังจากกินอิ่มแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเขายังมีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดอยู่ แม่หมูจะมาให้นม3ครั้งต่อวัน ในช่วงแรกๆ ถังซานยังไม่ชินกับน้ำนมที่มีมากเกินไป แต่ตอนนี้เขาสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่แม่หมูมาให้นม เขาจะพยายามดื่มอย่างเต็มที่ เพื่อให้ร่างกายของเขามีสารอาหารที่เพียงพอ มีสุขภาพที่ดี และเติบโตขึ้น เขาจะได้มีโอกาสในการฝึกฝน ถ้าเขาสามารถฝึกฝนได้ เขาก็จะสามารถกลายเป็นผู้ทรงพลังที่ควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ในอนาคต ในเวลาต่อมา เมื่อเขามาถึงโลกนี้ได้ครบ 100 วัน เขาพบว่าตัวเองดูอ้วนขึ้น และขาวขึ้นกว่าเพื่อนๆเล็กน้อย ใน 100 วันมานี้ ถังซานที่ได้กินนมอย่างเต็มที่ สามารถพลิกตัวได้แล้ว และสามารถเห็นสิ่งต่างๆได้มากขึ้น จากการสนทนาระหว่างแม่หมู เขาก็เข้าใจภาษาของโลกนี้มากขึ้น รู้เรื่องต่างๆในโลกนี้มากขึ้น ดินแดนอสูรและภูตมีขนาดใหญ่มาก แม่หมูไม่สามารถอธิบายได้ถึงขนาดทั้งหมด แต่สถานที่ที่พวกเขาอยู่คือเมืองเล็กๆ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของดินแดนอสูรและภูต อยู่ภายใต้อำนาจของอสูรหมาป่าชนชั้นสูง ที่โลกแห่งนี้ถูกเรียกว่าดินแดนอสูรและภูต เพราะว่าผู้ปกครองโลกนี้หลักๆ คือสองเผ่าพันธุ์นี้ เผ่าอสูรและเผ่าภูตนั่นเอง